แต่ว่าเจ้าหมอเนี่ยทำบ้า
เก
ตลอดเลยอะ
นี่แต่ว่าชินจังเขาไม่ได้ตั้งใจนี่ ยกโทษให้เขาเถอะนะคาสมะคุงนะ
ใช่แล้วใช่แล้ว ไม่ได้ตั้งใจสักกันหน่อย
ไอ้ท่าทางอดดีของนายนั่นแหละที่ยกโทษให้ไม่ได้เลย
มึงอยากโดนพุซซี่ด่าใช่ไหม
คุณครูครับ ผมเป็นเด็กดีงั้นจะขอโทษละกัน
ชินจังเก่งจังเลยนะ เอาละคาสมะคุง ชินจังบอกว่าจะขอโทษนะจ้า
เด้ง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 หน้าเด้งหลังเด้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 งยกไปทางซ้ายเด้ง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 ยกไปทาง
อุ้ยคนกำลังขอโทษแท้ๆ
ไอ้แบบนั้นเขาเรียกว่าขอโทษตรงไหนกันเล่า
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
<laughs>